การใช้ในพิธี มงคลต่างๆนะครับ ว่าเขาใช้ไปทำอะไรบ้างนะครับ ต้นที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้ก็คือต้นใบทองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูต้นไม้มงคลนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับที่แนะนำให้ปลูกนะครับ แล้วก็จะมาดูวิธีการปลูกการดูแลนะครับ แล้วก็ การใช้ในพิธี มงคลต่างๆนะครับ ว่าเขาใช้ไปทำอะไรบ้างนะครับ ต้นที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้ก็คือต้นใบทองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใบก่อนนะครับสำหรับต้นใบทองนะครับนะใบเขาจะมีลักษณะ เรียวแหลมนะครับ แล้วก็ขอบใบจะเป็นสีด่างนะฮะออกด่างเหลือง ออกด่างทองนะครับนะเป็นลักษณะใบนะฮะ การเลี้ยงดูนะครับนะเราจะรดน้ำเขาทุกวันนะครับนะ เขาสามารถรับน้ำได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ชอบแสงแดดตอนเช้านะครับนะอันนี้ผมเอามาเจอแสงแดดช่วงเช้านะครับ ลักษณะใบเขาก็ค่อนข้างจะสีสดนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ สำหรับดินปลูกนะครับ อย่างที่ผมใช้ก็เป็นสูตรปกตินะครับ เป็นดินที่เน้นความโปร่งโล่งระบายน้ำได้ดีนะครับ เลี้ยงในกระถางได้นะครับ ลำต้นนะครับ เป็นลำต้นมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็หักง่ายนะครับนะ เล็กแล้วก็หักง่ายนะครับนะ แล้วเป็นต้นไม้ทรงพุ่มนะฮะ ขนาดเล็กนะฮะ สำหรับต้นใบทองนะครับทุกคนนะครับ ซึ่งมีความเชื่อกันนะครับสำหรับคนเก่าคนแก่นะครับ ว่าจะใช้ในงานมงคลต่างๆนะครับ ซึ่งชื่อเขาก็เป็นสิริมงคลนะครับ จะใช้ในงานบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับนะงานแต่งงาน งานมงคลนะครับ การทำน้ำมนต์หรือว่าการออกรถใหม่นะครับนะก็ นำมาใช้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งลักษณะใบเขานะครับ ซึ่งมีสีเหลืองทองนะครับนะก็เป็นชื่อเป็นสิริมงคลนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแชร์นะครับ ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งให้ทุกคนได้รู้นะครับ ได้ลองหามาปลูกดูนะครับ เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมากนะครับ แล้วก็ใช้ในงานพิธีต่างๆ งานมงคลต่างๆนะครับ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
When I change my mind.